สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะเริ่มอ่านคำทำนาย ว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยรวม คือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือบางทีอาจจะไม่ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยมีวิจารณญาณในการรับชม มีสติในการรับฟัง ใช้ชีวิตให้อยู่กับความเป็นจริงที่คุณกำลังประสบพบเจอ อย่าเชื่อหรืองมงายจนมากเกินไป แล้วก็สถานการณ์เหตุการณ์นะคะ มีโอกาสการสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษที่เป็นคนโสดก่อนนะคะ คนโสดชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 2568 ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีเมษลัคนาเมษไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The Death กับไพ่ Three of Cups 8 ดาบ 8 เหรียญ แล้วก็ไพ่ 1 ดาบ บอกเลยว่าสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษโสดได้โสดไปก่อนนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้ว ถ้ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในช่วงนี้มันก็จะเป็นคนเก่าๆเดิมๆ เพราะว่าชีวิตของชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่8 ดาบ นั่นหมายความว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันยังคงอยู่ในจุดเดิม สิ่งที่จะดีขึ้นน่ะสำหรับชาวราศีเมษอ่ะคือเรื่องเงินปัญหาเรื่องเงินจะได้รับการแก้ไขค่ะ แต่ว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยไพ่ The Death The Death มันคือสิ่งที่จบไปแล้ว กลับมาเริ่มกันใหม่ หรือคนเก่าเนี่ยอาจจะพยายามกลับที่มาเป็น คนเก่าพยายามที่จะกลับมาเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะบล็อกกันไปนานแล้ว หรือว่าเคยเลิกติดต่อกันไปนานแล้วเนี่ย ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีโอกาสการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่ามีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่อย่างที่บอกไปค่ะว่า สำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษช่วงนี้โสดไปก่อนน่าจะดีกว่า เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วการกลับมานะคะ หรือการกลับมาคบกันเนี่ยมันจะมีในเรื่องของผลประโยชน์ หรือเขาอาจจะรู้สึกว่า ถ้าเขาลำบากเนี่ยเขาสามารถพึ่งพาคุณได้ คุณอาจจะเป็นคนที่ ใจป้ำใจป๋าหรือช่วยเหลือ support เขาได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่คนเก่าๆเหล่านั้นจะกลับมา และก็ไพ่หนึ่งดาบให้รู้ให้ทันเขานะคะ ไม่งั้นมีโอกาสที่จะเสียเงินเพราะความรัก ส่วนคนที่โสดมากๆ โสดมานานมากๆ ไม่เคยมีแฟนเก่าเลยนะคะ ก็มีโอกาสที่ จะเป็นคนใกล้ตัวเป็นเพื่อนหรือว่าเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนเนี่ยแหละเข้ามาจีบคุณ แต่ว่าเขาอาจจะเข้ามาเพราะว่าชีวิตเขามีปัญหาและเขาต้องการที่พึ่ง เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษถ้าดึงใครสักคนเข้ามาในช่วงเนี้ยเรามองว่ามันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นช่วงนี้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินไปก่อนนะคะสำหรับชาวราศีเมษและลัคนาเมษถ้าดึงใครเข้ามาตอนนี้ดูเหมือนตัวเองจะเดือดร้อนนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูต่อให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ชาวราศีเมษลัคนาเมษเจอความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่9เหรียญจริงๆไพ่9เหรียญเนี่ยมันจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงคนที่อยู่คนเดียวได้หรือครองสถานะโสดแต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรค่ะเท่าที่ดูแล้วไม่ได้ปิดกั้นตัวเองแต่ก็ไม่ได้มีใครเข้ามาในช่วงที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษปัญหาคือชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะรู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีความรักที่จริงจังเหมือนคุณอยากเลือกใครสักคนไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่คิงไม้เท้าแล้วก็ไพ่5ไม้เท้า แต่ถ้าถามว่ามีคนเข้ามาไหมสำหรับชาวราศีเมษมีคนเข้ามานะแต่และคุณก็อยากเลือกเขาด้วยแต่ว่าความเป็นจริงมันค่อนข้างขัดแย้งกันหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่รู้สึกเข้ากันไม่ได้ค่ะนั่นก็คือเขาคนนั้นดูเป็นคนที่เครียดหรือว่าเป็นคนที่ ไม่สนุกเลยอยู่ด้วยแล้วรู้สึกไม่สนุกเลย ชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะถูกใจเขาในเรื่องของการที่เขามีภาวะความเป็นผู้นำพึ่งพาได้แต่เรื่องของการใช้ชีวิตอะเขาดูซีเรียสเขาดูจริงจังคุยกันแล้วมันหวานกันได้แค่แป๊บเดียวและสุดท้ายมันจะเกิดการขัดแย้งเพราะรู้สึกว่าเขาเครียดเกินไปเขาจริงจังเกินไปชาวราศีเมษลัคนาเมษอะก็เลยรู้สึกว่าอยากปล่อยเขาในช่วงที่ผ่านมาคุณเจอเขาคุณรู้สึกชอบเขาแต่สุดท้ายก็ต้องปล่อยเขาไปเพราะว่า ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตและหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ตรงกันจนทำให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษอะรู้สึกไม่กล้าที่จะไปต่อกลัวที่จะไปต่อกลัวที่จะมองอนาคตร่วมกันกับเขาเพราะว่า มันเครียดมากๆเลยอะเขาเป็นพวกประเภท perfectionist มากๆในขณะที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษเป็นคนที่ชิลๆคราวนี้เรามาดูสถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีเมษลัคนาเมษกันบ้างค่ะ สถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Wands 8ถ้วย 4เหรียญ 9ไม้เท้า แล้วก็ไพ่8ไม้เท้าขอไพ่ขยาย8ไม้เท้าค่ะ The Magician เรามองว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยชีวิตไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะ เพราะว่าไม่มีใครมาบังคับคุณได้อยู่แล้วไพ่10ดาบ ใครบังคับคุณคุณก็ตัดเขาทิ้ง คุณก็ไม่สนใจคุณเป็นพวกประเภทชอบแหกกฎแหกกรอบ สถานการณ์ณปัจจุบันนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เด็กไม้เท้า เด็กไม้เท้าคือคนที่พยายามลองผิดลองถูกในเรื่องความรักแล้วก็เรื่องหน้าที่การงาน แต่คุณเอาตัวรอดได้เสมอค่ะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่8ถ้วย สิ่งที่คุณเลือกบางคนเนี่ยเลือกที่จะปัดแอปหาคู่หรือว่าพยายามที่จะค้นหาความรัก และบางครั้งมันก็เป็นความรักที่มันเป็นความรักที่หลอก แต่ชาวราศีเมษลัคนาเมษอ่ะสามารถ adapt หรือว่าปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ถ้าเจอความรักไม่ดี ชาวราศีเมษก็เลือกกลับมาอยู่กับตัวเองได้ และสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยคุณกำลังอยู่ในสภาวะที่ว่าเบื่อ เพราะว่างานมันก็ success แล้ว งานมันก็ดีอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้มีปัญหา เรื่องขาดอย่างเดียวคือเรื่องความรัก และในตอนนี้ตัวชาวราศีเมษลัคนาเมษอ่ะกำลังรู้สึกว่าฉันต้องการใครสักคนหนึ่ง แต่มันยากจังเลยทำไมมันถึงไม่มีใครเข้ามาเลย กลายเป็นปัญหา และเท่าที่ดูแล้วคนที่เข้ามาช่วงนี้มันก็จะเป็นการเจอกันผ่านทางโลกออนไลน์ ซึ่งมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ ชัดเจนไม่ได้ คนที่คุณมีประเด็นด้วยนะคะ จะเป็นชาวธาตุลมและชาวธาตุน้ำซะส่วนใหญ่ค่ะ คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดนะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษและคนคนนั้นที่คุณรู้สึกด้วยนะคะ ว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกันแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน ขอเริ่มที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษก่อนนะคะ ไหนดูซิว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น จริงๆ ถ้าถามว่าชาวราศีเมษอยากไปต่อไหมไพ่ The Chariot คืออยากไปต่อแต่อยากไปต่อในรูปแบบที่เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดค่ะ แต่คนนั้นเนี่ยคนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ยคุณอาจจะมองว่าเขาอะเป็นคนที่ฟิกเกินไปหรือว่าเจ้าระเบียบเกินไป ต่อให้คุณจะรู้สึกอยากเลือกไพ่ Justice ขึ้นมาคือ ต่อให้คุณจะรู้สึกอยากเลือก แต่คุณก็ไม่อยากต้องมานั่งขัดแย้งความเป็นตัวของตัวเอง เรามองว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษอะยอมที่จะให้เขาคนนั้นมองคุณเป็นคนไม่ดี บางคนเนี่ยอาจจะเดินออกมาแล้วปล่อยให้เขาเข้าใจผิดว่าคุณมีคนอื่น และชาวราศีเมษก็เลือกที่จะไม่แคร์ไม่สน ignore ไม่อธิบายด้วย บางคนก็ออกมาในรูปแบบที่รู้นะว่าเขารอ แต่ก็เลือกที่จะเดินออกมาเงียบๆ และชาวราศีเมษเองก็เลือกที่จะรอคนที่ใช่เข้ามาเหมือนกัน เพราะไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาใต้สำรับนั่นหมายความว่า ชาวราศีเมษรู้สึกว่าการเปลี่ยนแฟนหรือว่าการเปลี่ยนคนรักเนี่ยเป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวก็ต้องมีคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามา คุณมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินั่นเอง คราวนี้เรามาดู energy ของเขาคนนั้นนะคะ ว่าเขาคนนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงกับชาวราศีเมษลัคนาเมษกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Temperance เขาดูสับสนกับการกระทำของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะ เขาพยายามที่จะปรับปรุงตัว พยายามที่จะแก้ปัญหา ถึงแม้ว่าบางครั้งการแก้ปัญหาของเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นการสร้างความอึดอัดให้กับคุณ แต่เขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกแล้ว เขาพยายามที่จะแก้ปัญหา และในตอนนี้เขาก็ยังคิดถึงชาวราศีเมษและลัคนาเมษอยู่นะคะ ในขณะที่เขาก็มองเห็นว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่7ถ้วย7ถ้วยนั่นหมายความว่าคุณดูใช้ชีวิตแบบปกติ มีการคุย มีการเข้าสังคม มีการ ใช้ชีวิตแบบแฮปปี้ในขณะที่เขากำลังทุกข์ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ตัวเขาน่าจะกำลังเข้าใจว่าคุณมีตัวเลือกอื่น ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่3ถ้วยมันคือ feel ของการดราม่า การยึดติด การคิดถึง แต่ทำอะไรไม่ได้ คราวนี้เรามาดูบทสรุปกันค่ะว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์ ความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อไป ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่สี่เหรียญ เรามองว่าคุณก็จะยังโสดอยู่เนี่ยแหละ และเขาคนนั้นจะยังแอบเฝ้ามองชาวราศีเมษลัคนาเมษอยู่ และชาวราศีเมษลัคนาเมษเองก็รู้ แต่ก็ยังดื้อดึงดัน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามเหรียญ ดื้อดึงดันที่จะไม่สนใจ แล้วก็ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่มหาดเล็กถ้วยด้วยเนาะ นั่นหมายความว่าก็มีแนวโน้มที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษอ่ะอาจจะไปปั่นเขาไปป่วนเขาไปเหมือนพยายามคุยเล่นกับเขาทั้งๆที่ก็รู้ว่าเขารู้สึก แต่ชาวราศีเมษเป็นคนไม่เครียดไง ก็อาจจะปล่อยจอย หรือพยายามที่จะกลับไปเป็นเพื่อนเขา เพราะฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เรามองว่าชาวราศีเมษทำอะไรเล่นอะไรก็อาจจะต้องเซฟจิตใจของอีกฝ่ายนิดนึงนะ เพราะว่ามีโอกาสที่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณจะรู้สึกผิดกับการกระทำของตัวคุณเองนะคะ คราวนี้เรามาดูบทสรุปคำแนะนำกันค่ะว่า ไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรชาวราศีเมษลัคนาเมษหรือเปล่า ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ปรามที Abundant แล้วก็ไพ่ Girl Talk คือไพ่ใต้สำรับนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่บอกว่า คุณจะเลือกที่จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้อ่ะ คุณควรแก้ปัญหาแบบผู้ใหญ่เขาแก้กัน อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกใคร และไพ่ปรามทีนั่นหมายความว่าให้คุณเนี่ยเลือกที่จะโตขึ้นได้แล้วนะ คุณเห็นค่าความสุขของตัวเอง อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เห็นค่าความสุขของเขานะคะ มีอะไรพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาแฟร์ๆ คุณจะสามารถแก้ปัญหาได้ คุณจะสามารถเข้าใจกันได้มากขึ้น ตอนนี้สิ่งที่มันเป็นปัญหามากที่สุดระหว่างคู่ของคุณและเขา ก็คือการไม่คุยกัน และเลือกที่จะทำอะไรตามใจตัวเองนั่นเองค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ